โอ้ โอ้ นี่ครับ
ใสสวยๆครับ
ไปดูของผมบ้างครับอันโอท้าย ปลารวมกันนี่ครับ
ย้อนที่ไปทั้งอื่นเลย ที่ผมสามารถ เปลี่ยนรถเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องคนตกปลานะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลานะครับ ที่ลำโดมน้อยนะครับ อำเภอบุญทลีครับจังหวัดอุบลนะครับ นี่ครับหมายดงเมยนะครับ สภาพหมายนะครับ วันนี้ก็ออกมาแต่เช้าครับ ยังไม่สว่างเลยนะครับ มาในตี 3นะครับ ครับ จากบ้านมาก็60กว่ากิโลเมตรครับ ครับ บรรยากาศ หมายตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เพิ่งเคยมาครับต้องลุยน้ำเข้ามาครับ ครับมากับน้าๆเขา2-3ท่านนะครับนี่ก็ลุยน้ำเข้าไปครับ ครับทางเข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ครับ เดินลุยน้ำประมาณเอวครับ <laughs> ครับทางนู้นครับมีรถ2-3คันจอดครับนักตกปลากันนะครับหมายนี้นักปลาเยอะครับ เข้ามาทางด้านโน้นนะครับ โอเคครับขอผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันครับผม ยามองว่าตา อ๋อแฮ หมานบ่ครับทุกมือ ร้อยครับ บอกว่าอะไรด้วยนี่ โอ้มาแล้วครับตัวแรกครับ ครับปลากระมังครับ มัน
เนี่ยรุดแล้ว
ของเนี้ยอยู่นี่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาเลยโอ้เอาเลยโอ้
เอาเลย ยกสูง
เลย เพื่อนคือตื่นบาย
ได้แล้วตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่
เอาเลยครับปลากระมังครับ ใสสวยครับ ปลานี่ก็ใสสวยนะครับ เรารุ่นปลาใหญ่ครับแต่ปลากระมังอาจจะไม่ได้ถ่ายลงทุกตัวครับ กินก็ได้เยอะๆครับวันนี้ครับได้น่าจะ20 กว่าตัวนะครับยังไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับ เนี่ยครับ แต่นี่จะเยอะครับ <laughs> เราลุ้นครับ ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ หมาย ดงเมยนะครับ หมายดงเมยครับน้ำนี่จะไหลลงเขื่อนสิรินธรนะครับ หมายนี้ปลากินจัดอยู่นะครับแต่ลูกสัตว์ใต้น้ำมันเยอะครับ ปลากินอยู่เรื่อยๆครับ ไม่หลุดครับ นะครับตรงนั้นเห็นไหมที่นานาเขาลงไปเอาปลาครับ คือตรงประมาณจากตลิ่งไปประมาณสัก10 เมตรเนี่ยครับมันจะเป็นพื้นหญ้านะครับตรงนี้ครับต้นไม้เล็ก เยอะครับ ต้นไม้เล็กน้อยมันเยอะครับ ตรงร่องน้ำลึกจริงๆประมาณช่วงกลางไปถึงฝั่งโน้นครับเป็นร่องลึกครับแต่ตีไปไม่ได้ครับน้ำไหลแรงครับ น้ำพัดเข้าฝั่งหมดครับตะกั่ว100 กรัมนะครับวันนี้ เอาไม่อยู่ครับแล้วก็พวกเศษสวะครับเยอะ ใบไม้ใบหญ้าครับ สลายหางกระรอกเยอะมากครับ จอกแหนก็มาครับ นี่ครับรังที่สองนี้ก็กินอยู่เลยครับ แต่ยังไม่ได้เอาขึ้นครับน่าจะเป็นปลากระมังนะครับเอาไว้ก่อนครับ นะครับ ปลากินดีครับแต่ปัญหาคือนู่นนะครับ ใต้น้ำครับ มีตะข่ายครับตะข่ายเก่าครับ ลอยมากับน้ำมาติดอยู่ตามหญ้าตามอะไรแถวนี้มีต้นไม้เล็กๆนะครับ ปลาส่วนมากก็จะติดเวลาดึงขึ้นมาครับ นี่ครับผลงานช่วงยังเช้าอยู่นะครับนี่ครับ ดูแป๊บนึงครับไปดูของนานาเขาด้วย เยอะแล้วครับ อยากไปดูของนานาเขา เป็นยังไงกันครับได้เยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวผมใช้ตะขอเดียวนะครับ ใช้เบ็ดตัวเดียวครับห้องน้าเขาใช้เป็น ตะขอ2ตัวบางทีก็ได้ปลาทูครับได้บ่อยด้วยครับที่นี่ครับปลากินมาเป็นฝูงครับ เลี้ยงลุยน้ำไปครับ ปลาก็กินเบ็ดเลยครับแต่เอาขึ้นไม่ได้ครับ ติดใต้น้ำครับ ได้เยอะแล้วครับ นี่ครับ โอ้ ได้เยอะๆกันทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ หมายสวยนะครับ ฝั่งนู้นลงได้จะดีครับฝั่งนู้นน้ำมันลึกครับ ทางนั้นน้ำลึกแต่รถไม่รู้เข้าทางไหนครับแต่ก็ไม่มีใครมาตกฝั่งนู้นนะครับ ตรงที่ผมตกนี่มันจะตื้นครับ ฝั่งนี้จะเป็นหาดครับ เป็นหาดประมาณนี้แล้วลึกลงไปประมาณ10 กว่าเมตรเนี่ยครับ ตัวร่องน้ำลึกจะอยู่ช่วงกลางๆครับกลางมาฝั่งโน้นนะครับ สวยบรรยากาศดีนะครับที่นี่ครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดครับแดดพอดีพอดีครับ นี่ครับปลาครับ โอ้เยอะเหมือนกันครับ ครับหมายลงเมยนะครับ เสร็จแล้ววัดเลย ยกสูงอย่างเดียว นี่ครับมันอุปสรรคมันตรงนี้นะครับที่นี่ครับ น่าจะเป็น10 กว่าเมตรนะครับถึงจะพ้น ตัวปลาก็สวยอยู่ครับ
ตัวใหญ่เลย
ต้นไม้เล็กน้อยเยอะ
สวยเลยค่ะ
ครับตรงนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวพวกปลากระมังผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกตัวนะครับเดี๋ยวรอรุ่นปลาใหญ่ๆบ้างครับนี่ปลากระมังได้เยอะมากครับวันนี้ครับ เดี๋ยวค่อยให้ดูช่วงเที่ยงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูผลงาน ช่วงครึ่งวันนะครับอันนี้เพิ่งเช้าอยู่ครับก็ได้เยอะแล้วครับ ตามลุ้นด้วยกันครับ หายครับหนึ่งตัวครับกำลังครับใส่สวยๆครับสวยงามครับตัวนี้ครับ รอปลาใหญ่ครับรอปลาใหญ่วันนี้ กำลังได้เยอะแล้วนะครับเยอะจริงๆครับ ที่นี่ปลาค่อนข้างกินเหยื่อดีเลยครับ นี่อากาศดีเลย
บักดอนคือสิไปทางอื่นเลยคือสิบ่กล้ามานี่เขา แก่เขาแห้ง เขาเรียนต่ำ
นี่ครับ กินอีกแล้วครับ
อากาศก็ไม่ร้อนนะ อากาศก็ไม่ร้อน
เนี่ยกินอีกแล้วนี่มาเอาเนี่ย ตัวนี้หลุดครับ <laughs> ติดตะข่ายมั้งครับพวกตะข่ายดักปลาเก่าๆครับ
ไหนล่ะ มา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 
นี่ติดแต่ผมมากผม
เอ้ย
น่า
แล้วนะครับ
กำมังกำมัง
ปลากระมังครับ
<laughs>
เดี๋ยว
อุ้ย ไซส์สวยมากเลย
มาแล้วครับเดี๋ยวกำมังครับไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับเพิ่งตีลงไปเลยนะครับเหยื่อยังไม่ได้กินอะไรครับ ยังมีรอยแทะเลยครับ นี่ สวย กำลังครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วครับ หวังว่าจะมีใหญ่ๆเข้ามานะครับผมก็รออยู่ครับรอทั้งวันนะครับวันนี้ก็จะไปกำมังนะครับ จะรอปลาอย่างอื่นบ้างครับพวกปลาสร้อยนกเขาสร้อยลูกกล้วยครับหรือไม่ก็เป็น ปลากระดำอย่างนี้ไม่มีเลยครับ น่าจะปลากระมังครับวันนี้ครับ เราก็ได้ปลากระมังได้เยอะนะครับ มันจะได้คนละ30-40 ตัวเลย บางทีก็50ขึ้นนะครับได้เยอะครับ ก็จะใส่เบ็ด2 ตัวนะครับล่างบนบางทีก็กินเป็นแบบปลาทูนะครับ ได้ยกมา2 ตัว2 ตัวครับได้เยอะครับวันนี้ครับ แบบนี้นะครับ เอารุ่นนี้ครับ ใช่ครับตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้ 5 โมงเย็นนะครับ หาไปดูผลงานครับปลารวมครับนี่ของนาวครับ ของนาเล็กครับ โอ้ โห นี่ครับ
ใส่สวยๆครับ
หาไปดูของผมบ้างครับอันโอถ่ายหน่อย ผมได้ไม่ค่อยเยอะครับนอน เดี๋ยวถ้าไม่ติดว่าตรงนี้มันติดนะครับ ว่าที่นี่น่าลุ้นมากครับวันนี้ก็รอครับรอทั้งวันไม่ใช่รอปลากระมังนะครับรอ ปลาอย่างอื่นครับที่ไม่ใช่ปลากระมังวันนี้ปลากระมัง 100% ครับเหยื่อปลากระมัง สนใจสอบถามสูตรได้นะครับได้จากปลากระมังล้วนๆมาจากบ้าน60 กิโลครับลงมาเจอปลากระมังครับหนีไม่พ้นครับนี่ครับงานนะครับ ปลารวมวันนี้ครับ นี่ครับ ครับผม ครับหมายน้องเมยนะครับอำเภอบุญทลีครับ ครับไว้ข้างหน้าครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวอาจจะมาที่นี่อีกหรือกลับไปที่ลำดมใหญ่นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับสวัสดีครับ